สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมเซลนายนะครับอยู่ที่อีซูซุเฮียหวนมิลเลอร์อุดรธานีครับผมวันนี้ผมก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับผมเอามาแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับในช่วงนี้นะครับในยุคโควิดนะครับผมก็ จะเป็นคันข้างหลังเลยนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับอย่างคันนี้นะครับลูกค้าใช้เงินรับรถนะครับอยู่ที่500 บาทเท่านั้นเองนะครับผม รถนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นรถตอนเดียวนะครับต่อตู้นะครับผมคันนี้ก็คือลูกค้าเอาไปวิ่งส่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เอ็กเพรสนะครับวิ่งขนส่งต่างๆนะครับ สำหรับในการที่เราจะลงทุนนะครับทำธุรกิจนะครับเริ่มต้นลงทุนใหม่ครับก็ไม่อยากจะเริ่มต้นที่จะใช้เงินเยอะๆนะครับแม้แต่ว่าออกรถนะครับเราก็จัดโปรนะครับสุดพิเศษให้ลูกค้าเลย เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมเดือนมิถุนายนนะครับผมลูกค้าใช้เงินออกรถนะครับคันนี้นะครับเพียง500 บาทเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะครับเดี๋ยวนายจะพามาดูนะครับผมนะครับคันนี้ก็จะเป็น Spark 1.9 นะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับเราต่อตู้ให้ลูกค้านะครับผมก็จะเป็นตู้ทึบนะครับขนาด2 เมตร 10นะครับผมตู้เปิดได้2ด้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ด้านท้ายของตู้กันเลยนะครับ อันนี้ก็ครับผมตู้เป็นตู้ทึบนะครับประตู2บานนะครับเปิด2ด้านนะครับผมก็เปิดนะครับใช้งานครับผมครับเปิดได้เลย ครับ ในตู้นะครับผมตัวนี้เราก็จะมีซับในให้นะครับผมนะครับเลสที่ใช้นะครับ เลสที่เรานำมาใช้นะครับในการต่อตู้ตัวนี้ครับก็จะเป็นเลสตัวหนานะครับผมครับสำหรับอีซูเฮียผวนจัดให้ลูกค้าคือใช้ของดีไปเลยนะครับก็จะมีซับในนะครับปูไม้อัดนะครับให้อีกนะครับผมก็คือสะดวกนะครับในการที่จะวางของนะครับผมไม่ต้องไปเกี่ยวกับ ตัวถังที่เราต่อมานะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ถือว่าโอเคมากๆนะครับผม ครับ ขนาดตู้2 เมตร 10 เซนนะครับผมก็เป็นขนาดตู้มาตรฐานที่เราใช้กันครับในการส่งของนะครับผมครับลูกค้าออกไปแล้ว 3,004 คันครับก็จะเป็นสเปคประมาณนี้นะครับผมสำหรับช่วงล่างตัวนี้นะครับผมนะครับเรามาดูในส่วนของช่วงล่างตัวรถนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผมช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างเดิมนะครับผมเพราะว่าลูกค้าใช้น้ำหนักบรรทุกไม่เกิน2 ตันนะครับ เน้นย้ำครับช่วงล่างเดิมนะครับผมตามมาตรฐานก็คือจะอยู่ประมาณ 1.5 ตันนะครับผมหรือไม่เกิน2 ตันนะครับอันนี้คือเพลาเดิมสามารถ รองรับน้ำหนักได้ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะ บรรทุกน้ำหนัก3 ตันนะครับก็สามารถไปเสริมแหนบนะครับเปลี่ยนโช้คขึ้นมาได้นะครับผมครับ ก็ วันนี้ครับผมมาแนะนำนะครับโปรเด็ดๆโปรดีๆให้กับลูกค้าครับผมถือว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับที่สุดคุ้มเลยนะครับในชั่วโมงนี้นะครับผมออกรถเพียง500 บาทเท่านั้นนะครับผมออกได้ที่อีซูซุเฮียหวนมิลเลอร์สาขาอุดรธานีนะครับผมก็ผมเซลนายนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากติดต่อสอบถามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดในการออกรถนะครับที่จะเป็นต่อตู้เสริมแหนบทำช่วงล่างนะครับหรือว่าอยากได้สเปคไหนครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0801645280 ผมเซลนายยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านครับผมสวัสดีครับ